สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง NNAM Channel นะคะทุกคน วันนี้น้ำจะมาพูดประวัติพี่เบลล่า ราณีแคมเปนนะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ พี่เบลล่าราณีแคมเปนนะคะ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม พศ 2532 ชื่อเล่นเบลล่า เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทย สหราชอาณาจักร เป็นที่รู้จักกับบทบาทกลองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกด เกศสุรางค์ จากละครยอดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ
I need an angel to save me from my fate.
พี่เบลล่า ราณีแคมเปน เกิดในกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมชวิทยารามอินทรา และโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นพี่เบลล่าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย 3.50
I need an angel to save me from myself.
พี่เบลล่า ราณี ปรากฏตัวครั้งแรกในปี พ.ศ. 2554 ในละครเรื่องรอยมาร และแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก จนในปี พ.ศ. 2556 พี่เบลล่า ราณี ได้รับบทนำเป็นครั้งแรกกับละครเรื่อง พรพรหมอลเวง ประกบคู่กับปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ รับบทเป็นตันหยง หญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์ เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกันนั้น พี่เบลล่าแสดงละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ร่วมกับจิรายุตั้งศรีสุข ที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เบลล่า โดยพี่เบลล่าได้รับรางวัลดาราเดลี่ The Great Awards ในสาขาดาวรุ่นหญิงที่สุดแห่งปี จากการโหวตของชาวไทย ปีถัดมาพี่เบลล่าราณีมีละครด้วยกันถึง 3 เรื่อง ละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องลูกทาส รับบทเป็นคุณน้ำทิพย์หญิงสาวสูงศักดิ์แสดงคู่กับภูภูมิพงษ์ภาณุ เรื่องที่สองรับบทเป็นเนื้อนาง ในละครเรื่องเพลิงฉิมพลี แสดงคู่กับอธิชาติ ชุมนานนท์ และเรื่องที่สามรับบทน้ำลิน ผีสาวความจำเสื่อมในละครเรื่องพบรัก แสดงคู่กับ ปรินทร์สุภารัตน์ ในปี 2559 พี่เบลล่าราณี ได้แสดงละครเรื่องปดิวรัดา คู่กับจิรายุ ตั้งศรีสุข อีกครั้งหลังจากเคยร่วมงานกันในละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2561 แสดงในละครแนวรักตลกที่อิงประวัติศาสตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส แสดงคู่กับธนวัฒน์ วัฒนภูมิ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประวัติพี่เบลล่าราณีแคมเปน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ำด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Along the way. I need an angel, angel. I need an angel, angel.